ตรงนั้นถ่ายรูปสวยๆไหนเอาอะไรมั่งลูกเอาเห็ดด้วยสิเรายังไม่ไม่ไม่กินกินเลย
ยังไม่ปิดนี่ผม
น้ำแดง
เอาไหม
เดี๋ยว
วิวเดี๋ยวขามาเป็นไงนะ ขามาจังซิ่ง ขากลับอะไรนะ
ขามาอย่างซิ่งเลยขาไปยังกระเต่า ขากลับขาเหมือนเต่า
ขามาร้องสุดทางดีกว่า
ขากลับบอก หลับกันทั้งรถเลย
หลับกันทั้งรถ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Pueon Family Channel กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ก็ยังอยู่กันที่หัวหินนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะเราจะพาเด็กๆนะคะไปเดินเที่ยวกันที่ตลาดกลางคืนนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไปอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณสองทุ่มเกือบสามทุ่มแล้วค่ะ ก็รอรถนานอยู่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเหมารถไปนะคะ ขาไปก็คือทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ระยะทางก็ประมาณหกถึงแปดกิโลเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวไปเดินกันนะคะ จะเป็นยังไงก็ตามไปดูกันเลยจ้า
เบาเบาเบาลูกพี่ลูกพี่ นี่นี่นี่มันย่างเสือผ้า
มาถึงแล้วถนนคนเดิน
ว่าจะว่าสิป้าเขาป้าเขาเขา
อะไรบ้างเขาเขา
ถึงแล้วจ้า เราก็ใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่นะคะ ก็มาถึงตลาดกลางคืนของหัวหินกันนะจ๊ะ
กะมี่ถ้าคุณกะมี่ตรงนี้ อันนี้ทะเลไหน
อ่า ใกล้ๆกับรถไฟนะคะ ทางรถไฟนะคะ ตรงนี้นะคะ เอ่ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูฝั่งหนึ่งก่อนนะคะอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีตลาดเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าข้างหลังหลัง หลังต้อง
แต่เราจะพาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะ เป็นตลาดของกินช่วงกลางคืนของหัวหินนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นถนนคนเดินนะคะ ก็จะมีไว้แบบเอ่อเพื่อการพักผ่อนและก็การค้าขายสินค้าในเวลากลางคืนนะคะ ถือว่าเป็นถนนคนเดินที่ยอดฮิตในเมืองหัวหินเลยค่ะ ที่ใครๆมาเที่ยวนะคะ ก็จะต้องมาเช็คอินกันที่นี่เลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีทั้งของใช้ของฝากให้เลือกมากมายนะคะ ให้เลือกช็อปกันมากมายเลย รวมถึงเขาก็จะมีร้านอาหารแบบเอ่อของกินรสเด็ดเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะ ที่นี่ก็คือเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองหัวหินเลยนะคะ
มีแต่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะโอ้พันห้า
นี่กิโลละพันนี่วะน่ะ
พันห้าด้วยนะ
กิโลละพันหากุ้งมังกรน่ะ
โอเค
เราจะเดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ไปสำรวจกันดูว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ เราเองก็เพิ่งจะมาครั้งแรกก็อยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ
สวย นี่นี่นี่ เตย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  ข้างบนข้างล่างเลย นะ
ใส่เหมือนไอ้
วันนี้ไม่ต้องนอนกันนะ ก็คือว่าติด เออไปออกไปทะเลเลย เฮ้ยร้อยห้าสิบบาทเองนี่นี่นี่ เตย เตย เตยเตย เตยเตย เตย นี่นี่ <laughs> นู่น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  อะไรเนี่ย มันคืออ๋อ
เนี่ย เล็งไว้แล้วน้องต้นกล้วย
เออเออ
ไม่
ว้า นี่ได้ฝรั่งแล้วเตยเอ้ย อืม ต้องไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นอ๋อมีฝั่งนู้นอีก
ไป
มีฝั่งนู้นอีก
ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม บอกนั่งรถร้อยห้าสิบมาแค่นี้แล้วกลับ เออสวย
ใครที่มาเที่ยวหรือมาพักผ่อนนะคะที่หัวหินนะคะจะต้องมาเยือนที่นี่สักครั้งนะคะเพราะว่าที่นี่น่าเดินมากๆบรรยากาศของตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะก็จะเป็นถนนคนเดินแบบยาวๆแคบๆหน่อยนะคะแต่ว่าก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็มีสีสันของร้านค้านับร้อยๆร้านนะคะที่ตั้งแผงประชันกันนะคะตั้งแต่หัวถนนเรื่อยไปจนถึงแล้วก็จะปิดท้ายด้วยถนนเรียบทางรถไฟนะคะ ที่นี่นะคะเขาเปิดขายตั้งแต่หัวค่ำยันดึกเลยค่ะเป็นตลาดหัวหินที่มีทั้งขนมและอาหารมากมายให้เราเลือกชิมนะคะทั้งแบบดั้งเดิมแบบ แบบเดินกินหรือนั่งกินนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารทะเลสดๆผัดไทยก๋วยเตี๋ยวโรตีไก่ทอดหรือว่าไอศครีมนะคะมีข้าวโพดปิ้งทาเนยแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ รวมไปจนถึงร้านของฝากร้านที่ระลึกที่เปิดวางขายสลับกันไปมานะคะใครมาเที่ยวหัวหินอย่าพลาดเลยนะจ๊ะมากันได้นะเขาเปิดตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นนะคะถึงประมาณสามทุ่มนะคะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะน่าลองลองหาข้อมูลกันดูอีกทีนะคะ ก็คือการเดินทางก็สะดวกนะคะเรามาจาก ตะเกียบห้านะคะตะเกียบซอยห้านะคะใช้เวลาเดินทางไม่ถึง สิบนาทีนะคะก็จะมาถึงที่ตลาดตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่มามาเที่ยวที่นี่นะคะเขาก็จะนิยมมาเที่ยวกันในวันหยุดพิเศษแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะคนก็คือจะ คึกคักมากส่วนวันธรรมดานะคะก็จะ
นี่ในเกมนี่ไง
เดินแบบ
พี่ชอบเหรอเกมเนี่ย
สบายๆไม่ค่อยอึดอัดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีของกินของเอ่อใช้ให้เราเลือกเหมือนกันอะแต่อาจจะไม่เยอะเท่ากับวันที่เอ่อเป็นวันหยุดนะคะ บรรยากาศของที่นี่ก็จะเดินเล่นกันแบบเพลินๆนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่นๆกันนะคะตามมาเลยจ้า
โอ้ยเวียนหัวแล้ว
อ๋อเนี่ยมีหมอกเดือนเกิด
ไหน
วันอะไรบอกมาได้เลยเดี๋ยวเอาให้ดู
อ่า
วันจันทร์อังคารพุธแล้วก็เดือนค่ะเดี๋ยวบอกความหมายให้เลือกค่ะ
นะกี้ กี้ ดีไว้ประจำ อันนี้คืออะไร สุขภาพ
จะซื้อไข่ไว้ให้เค้กมันกินหรือเปล่าวะน่ะ
ซื้อสิซื้อเอาเลยซื้อเลยจะได้ <laughs> อยู่กัน อู้น่ากิน
ถ้าเดินตรงไปก็ทะเล
จริงดิทะเลอะไรอะ
ก็ทะเล
<laughs> ทะเลที่เรามาเที่ยวเหรอ
หาดไหนไม่รู้อะเป็นตรงที่ผมเคยมา
<laughs> เออ <laughs>
แล้วน้ำแดงค่ะแล้วก็สไปซ์
ขอน้ำแดงขอน้ำแดง
อะไรหมดบ้างครับเป๊ปซี่ส้มแล้วก็ หมดแล้ว
น้ำแดง
แดงแดงกับเขียว
เขียวด้วย
สไปซ์หมดหรือยังสไปซ์ เอาสไปซ์ค่ะ ซีเคสอันนี้ให้เด็กก็ได้ค่ะ
ลูกครึ่ง พี่จะกินไหมล่ะ
ไม่กินก็ได้ไม่เป็นไร
ถ้าไม่กินเอาให้ผมก็ได้
เขียว
เขียว
<laughs> ไป เขานั่งทำอะไรอ่ะเขานั่งคือเขานั่งทำอะไรอ่ะ เขานั่งทำอะไรอ่ะถามดิเขานั่งทำอะไร <laughs> อืม เอาฝากทิ้งก่อนฝากทิ้งมา เฮ้ย อืม อ๋อมีเบียร์สดด้วยป้า <laughs> มีเบียร์สดด้วย <laughs> มีเบียร์สดด้วย เออ เออ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงจุดที่เราจะต้องมานั่งทานอาหารกันแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะมี
นี่หนูหนู
ของกินนะคะขายเยอะมากให้เราเลือกแบบ กินได้แบบเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็จะมีลานสำหรับนั่งดื่มเบียร์นั่งดื่มอะไรไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็
เนี่ย
จะเป็นสินค้าที่ขายราคาไม่แพงนะคะ ก็คือเป็นตลาดกลางคืนเก่าแก่ของหัวหิน ก็คือนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติเนาะ
ตรงนั้นถ่ายรูปสวยๆ
เขาก็จะมีขายทั้งของกินของใช้นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ และตลาดนี้ก็คือของกินราคาไม่แพงเลยค่ะ เหมือนไม่ได้ขายให้ราคานักท่องเที่ยวนะคะ มีร้านอาหารดังๆเยอะมากนะคะ ตรงนี้ก็จะมี ของกินที่อร่อยๆให้เราเลือก ซื้อไปนั่งกินแล้วก็นั่งฟังเพลงนะคะ
ไหนเอาอะไรบ้างลูก
แบบชิลๆกันได้มากมายเลยจ้า
เอาเห็ดด้วยสิ ไม่ไม่ไม่กินกินเลย นี่ไง เอานั่นดีกว่าลูกเออ ไป เท่าไหร่จ๊ะ
อันนี้เราสั่งเกี๊ยวมานะคะ คือพอได้ชิมแล้วมีความรู้สึกว่า อืม อร่อยมากเลยค่ะ ใครมาเที่ยวหัวหินนะคะ แวะมาชิมเกี๊ยวร้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ มีอยู่ร้านเดียวจ้า เข้ามาชิมกันได้นะ ต้องขอโทษจริงๆ ไม่ได้ถ่าย เอ่อ ชื่อร้านเขาไว้เนาะ แต่ว่ามัน มันจะมีอยู่แค่ร้านเดียวค่ะ เป็นร้านเกี๊ยวนะคะ คืออร่อยจ้า สำหรับโซนล่างนะคะ เขาก็จะเป็นที่นั่งทานอาหาร แล้วก็มี เอ่อ นั่งฟังเพลงนะคะ มีดนตรีให้เราฟังนะคะ ส่วนด้านบนเขาก็จะเป็นโซนที่ให้แบบ เอ่อ นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปชมนะคะ จะเป็น น่าจะเป็นแกลเลอรี่นี่แหละค่ะ แต่เกี่ยวกับอะไรแม่ก็ไม่ได้ขึ้นไปดูเนาะ มีแต่น้องลูกพีชขึ้นไปดูกับเพื่อนๆนะคะ ได้เวลากลับบ้านกันแล้วจ้า เราก็จะเดินออกมาจาก เอ่อ จุดตรงที่เราทานอาหารนะคะ ก็จะมาเจอกับสองข้างทางที่มีอาหารขายกันแบบเยอะเหมือนกันนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกัน
โอเค
เราจะเดินออกไปตรงถนนใหญ่นะคะ
แล้วก็พอดีแหละสิบนาทีแล้ว
แล้วเราก็จะโทรเรียกรถนะคะ
ก็ไปยืนรอ
ที่เมื่อกี้เราเหมามานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เขาก็จะประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เขาก็จะมารับเรานะคะ ตรงที่เดิมนะคะ ก็คือสรุปไปกลับก็
สวย
สามร้อย บาทค่ะ
สวยเนาะ สวยเนาะ
ถือว่าสะดวกมากเลยนะคะ ในการที่เราจะมาตลาดตรงนี้นะคะ
เออ สวย
เดี๋ยวเราจะเดินไปรอรถก่อนนะจ๊ะ
พี่เตยสีเขียว พี่เตยบอกกูอีกแล้ว พี่กางเกง ไม่รู้จัก
อันนี้อันนั้นเท่าไหร่ล่ะครับ ทุกอะไรครับทุก ขายกันสิบบาท
อะไรขนมครกนะ ขนมครก ขนมครก
สำหรับคลิปนี้นะคะเรามาเที่ยวกันที่หัวหินนะคะสองคืนกับสามวันนะคะ ก็ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดหัวหินกันนะคะหวังว่าเพื่อนๆที่มาเที่ยวที่นี่นะคะจะได้มา เดินชมบรรยากาศตลาดโต้รุ่งหัวหินกันเหมือนกันนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้เองเราก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมีโอกาสมาเที่ยวหัวหินอีกนะคะจะพาไปเดินตลาดโต้รุ่งของหัวหินอีกอีกหลายๆที่นะคะที่เขาจะมีบรรยากาศแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
กลับแล้วนะจ๊ะ ชั่วโมงครึ่งที่เราเดินนี่ ชั่วโมงครึ่งกลับแล้วจ้า
บอกทีแรกจะเอาสามกล่องเอาไป นั่นด้วย บอกว่าถ้าสามกล่องนานเอากล่องเดียวได้แล้วกล่องเดียว กล่องเดียว ซื้อไก่ไปเค้กมาเผื่อมัน
อืม นอนยังเนี่ย
นะ
นอนหรือยังเค้ก
นอนแล้วนะเดี๋ยว เรา
กลับแล้วจ้ากลับแล้วจ้า
ก็กินก็ได้แล้วแต่เผื่อมีใครหิวก็ได้กินได้
อืม วิวไอ้ของขามาเป็นไงนะ ขามาจังจริง ขากลับอะไรนะ
ขามาอย่างซิ่งเลยขาไปยังกระเต่า ขากลับขาหมูเต่า
ขามาร้องสุดทางแกกลัว ขากลับ
หลับกันทั้งรถ
หลับกันทั้งรถ เออแต่อย่างหัวเนาะ เลยได้รับวิวสุด
อ่า
เอ๊ะไม่เป็นไร มาชมวิวนะคะ ขณะนี้จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ ไม่ใช่สิสามโมงสี่ทุ่ม เราเราออกจากสามทุ่ม ใช้เวลาเดินใช้เวลาเดินประมาณชั่วโมงครึ่ง
สามกว่า
ชั่วโมงหน่อยๆเดิน นั่งเรือ
แต่มาได้มา
เออ แค่ห่างแค่โลครึ่งเองเนี่ย
แล้วก็มาเดิน
เออ ใช่
แล้วของก็ไม่ไม่ได้แพงด้วย
อืม